ขนม จัดเป็นอาหารที่คู่สำรับกับข้าวไทยตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยทั่วไปประชาชนจะทำขนมเฉพาะในงานเลี้ยง ตั้งแต่งานบุญเลี้ยงพระ งานมงคล และงานพิธีการต่างๆ ประเทศไทยนั้นได้รับเอาวัฒนธรรมด้านอาหารของชาติต่างๆมาดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น จนทำให้คนรุ่นหลังแยกไม่ออกว่าอะไรคือขนมที่เป็นไทยแท้ และอะไรที่ดัดแปลงมาจากวัฒนธรรมของชาติอื่น ขนมไทย เป็นขนมหวานของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติ ซึ่งอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน รวมถึงขนมจากต่างชาติที่เข้ามาโดยผ่านความสัมพันธ์ทางการเมือง ก็ถูกดัดแปลงให้มีรูป รส ลักษณะเป็นแบบไทยๆ การทำขนมไทยนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงนิสัยของคนไทย คือความอดทน ใจเย็น ละเอียดลออ และช่างสังเกต ทั้งยังแฝงความหมายอันลึกซึ้งไว้ในชื่อของขนมไทยแต่ละชนิดอีกด้วย ขนมชั้น เป็นขนมไทยโบราณที่จัดอยู่ในขนมประเภทแค้น คือ กึ่งแห้งกึ่งเปียก หรือแข็ง ในอดีตนิยมใช้ขนมชั้นในงานฉลองยศ เพราะมีความหมายถึงลำดับชั้นยศถาบรรดาศักดิ์ คนโบราณนิยมทำกันถึงเก้าชั้น เพราะถือเคล็ดเสียงของเลขเก้า ว่าจะได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นอกจากนี้พระยาอนุมานราชธนได้เขียนไว้ว่า ขนมชั้นยังจัดอยู่ในชุดของขนมแต่งงาน ซึ่งอยู่ในพิธีขันหมาก เนื่องจากมีชื่อที่เป็นสิริมงคล ขนมมันสำปะหลัง หรือ ข้าวหนมมันต้าง เป็นขนมที่พบได้โดยทั่วไปทั้งภาคกลางและภาคเหนือ โดยทางเหนือเรียกขนมมันต้าง ส่วนผสมหลักเป็นมันสำปะหลังโม่ละเอียด นำไปผสมกับน้ำตาลและเกลือ นึ่งให้สุก ซึ่งเมื่อสุกแล้วจะใสและเหนียวกว่าเมื่อขนมดิบ เวลารับประทานตัดเป็นชิ้นๆ นำไปคลุกกับมะพร้าวขูด ขนมถั่วแปบ เป็นขนมไทยชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งข้าวเหนียว ห่อไส้ที่เป็นถั่วเหลือง มะพร้าวขูด แล้วนำไปนึ่ง ขนมไทยในยุคแรกๆ เกิดจากการนำข้าวมาตำหรือบดจนละเอียด นำมาผสมกับน้ำตาลและมะพร้าว หรือกะทิ ซึ่งของสามสิ่งนี้เป็นของพื้นบ้านพอหาได้ นำมาปรุงแต่งให้ได้ขนมที่รับประทานกันโดยถ้วนหน้า ฝอยทอง ขนมไทยอีกชนิดหนึ่งที่มีประวัติอันยาวนาน เกิดขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีชาวโปรตุเกสนำสูตรขนมฝอยทองมาเผยแพร่ให้แก่คนไทย เมื่อชาวโปรตุเกสเข้ามาค้าขายกับคนไทยในยุคนั้น ก็จะพาแม่บ้านมาด้วย เลยได้สอนการทำฝอยทองให้แก่คนไทย จนเป็นที่ถูกอกถูกใจทำกินจนถึงปัจจุบัน ลักษณะฝอยทองเป็นเส้นๆพันกันเป็นทบๆ โดยเชื่อว่าให้ทำขนมฝอยทองเป็นเส้นยาวๆ ห้ามตัด หมายถึง เพื่อที่คู่บ่าวสาวจะได้ครองรักครองเรือน มีชีวิตยิ่งยืน อายุยืนยาวเหมือนเส้นฝอยทอง ขนมต้ม เป็นขนมเก่าแก่ กรุงสุโขทัยใช้ในพิธีบวงสรวง สังเวย หรือใส่ในบายศรีไหว้ครู ขนมต้มมีส่วนประกอบของแป้ง น้ำตาล มะพร้าวเป็นหลัก มีลักษณะเป็นแป้งลูกกลมๆ ข้างในมีไส้ทำด้วยมะพร้าวเคี่ยวกับน้ำตาล ต้มให้สุก โรยด้วยมะพร้าวขูดสีขาว มีความหวานข้างใน หลักฐานเก่าแก่ที่สุดที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนมไทยกับคนไทยก็คือ วรรณคดีมรดกสุโขทัย เรื่องไตรภูมิพระร่วง ซึ่งกล่าวถึงขนมต้มที่เป็นขนมไทยชนิดหนึ่งไว้